นะครับสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สามสิบครับไม่ได้ ลงมานะตอนนี้เอ่อเริ่มจะมีพอมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวก็ไม่แน่อาจจะ ทำได้บ่อยขึ้นนะครับลองมาดูแล้วกัน อันนี้จะเอาหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับมีหลายตัวมีคนถามมานานแล้ว เอ่ออันนี้เป็น time frame day กับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับยี่สิบนาที เอาลองดูแล้วกันตอนนี้เซ็ต ผมว่าดูไม่ดีนะเริ่มจะ แต่ก่อนมองไปในทางขึ้นนะตอนนี้ชักจะ ไม่แน่นะครับภายในไม่กี่วันนี้น่าจะรู้ว่าแหละว่ามันจะเอายังไงนะครับ เซตจริงๆไม่ต้องวิเคราะห์กันเพราะเราไม่ได้เล่นเซตนะเล่นเราเล่น ที เฟก แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นแล้วกันไม่ต้องพูด ที เฟก จริงๆปตทมันก็ รูปร่างคล้ายๆเซตนะครับผมก็เล่นปตทอย่างเงี้ยเนี่ย trend line เนี่ยสั้นๆนะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่เพราะมันสั้นมากนับจากตรงเนี้ยยี่สิบเอ็ดธันวามาเดือนครึ่งประมาณนี้ แต่เนี้ยเริ่มออกหลุดกรอบมาแล้วนะครับมันจะอาจจะลงมาก็ได้หรือจะขึ้นไปก็ได้ถ้าทะลุตรงนี้ดีมากเลยสามสี่แข็งมากนะครับสามสี่ สามสี่สองห้าเนี่ย แต่ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่นะครับจริงๆ trend line เนี่ยมันเตือนแล้วแหละ ใน day นะครับสามสองเจ็ดห้าเนี่ยก็จะลงมากรอบล่างอาจจะถึงสามเอ็ดเลยเริ่มมันเริ่มต้นอีกทีหนึ่งอันนี้ดูดูในหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยใช้แบบ อ่าจริงๆ day trade ได้ไหมก็พอได้แต่ผมก็คิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบใช้ประมาณสัก วันสองวันสามวันสี่วัน ห้าวันเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าเป็น day เนี่ย ก็ สามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวันอาจจะถึงสิบวันได้หรือจะอาจจะเป็นถ้ามัน run trend ไปยาวๆสองสามอาทิตย์ก็ได้นะ อืมบางคนก็เล่นหกสิบนาทีก็แล้วแต่ละกันแต่ผมถนัดหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะว่า มันช้า บางที ก็ไม่ค่อยได้ดูอย่างที่ผ่านมาเท่าไหร่สองอาทิตย์สิบวันเนี่ย ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเนี่ย อืมไม่ได้ ไม่ได้ซื้อไม่ได้อืมซื้อไหมไม่ได้ซื้อเลย โดยปกติอ่ะไม่ได้ก็ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะครับเพราะถ้าไม่อยู่ผมจะซื้อเทรดบน บนมือถือไม่ใช่มือถือบนคอมหรือเดสหรือหรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับผมแทบจะไม่ได้เทรดบน เออบน มือถือเลยเพราะเราต้องดูกราฟแล้วเรา pure เทคนิค เราก็เลยข้อจำกัดดูมือถือมันมันก็ช้าแล้วไปข้างนอกเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เทรดอย่างสิบวันที่ผ่านมาสิบกว่าวัน รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับก็ไม่ได้สนใจ ก็ถามว่าคนที่เล่นเทคนิคจำเป็นไหมยังยังมีผมมี ซี พี เอฟ นะครับ ผมซื้อที่ยี่สิบสี่บาท เออมันก็ขึ้นไปก็ไม่ได้ขายตอนนี้มามาดูวันนี้วันนี้เพิ่งมาเปิดวันแรก ขาดทุนไปเท่าไหร่ห้าสิบตังค์หกสิบตังค์ วันนี้เปิดมาก็ร่วงมาไงผมเปิดตอนสายๆนะไม่ได้ไม่ได้ตอนเช้านะครับ เออมันร่วงลงมาแล้วแหละอ้าวอ้าวก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นแค่ไม้แรกถามว่าถ้าเราไม่ได้ดูเราก็รับความเสี่ยงนะครับบางทีการที่เราดูแล้วเรา ซื้อขายมันอาจจะผิดพลาดได้หรือไม่ผิดก็แล้วแต่ ก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องโอ้โหนั่งเฝ้ามันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ คนเทรดทองอะไรอย่างเงี้ย ทองผมก็เทรดนะครับ แต่ผมจริงๆกลางคืนนะมันเป็น active มากกว่า แต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อกลางคืนหรอก เออผมก็ซื้อตอนกลางวันนี่แหละ แล้วก็เสี่ยงดวงเอา ก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้านะครับเอาโอเคร้อยยี่สิบเนี่ยเริ่มจะดูไม่ดีนะครับ เริ่มจะแต่ตอนนี้ยังยังโอเคอยู่นะ อันนี้มันมันเชื่อมมานะครับ เส้นพวกนี้ ผมว่าถ้ามันยืนตรงเนี้ยก็เหมือนกันนะสองสองเจ็ดห้า ดูอีกทีนะครับร้อยยี่สิบเนี่ยล่างนี้นะครับ เนี่ยมันเริ่มจะไม่ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังบอกบ่งบอกอะไรไม่ได้ แต่ผมคิดว่าใน day ยังโอเค แต่ใน week ก็ไม่ต้องไปดูนะครับ week ไม่ดีเลย ให้ดู week ก็ได้นะครับ อันนี้พูดถึงสั้นๆนะพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้อาจจะพูดต่อเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในกรอบล่างหมดเลย ระวังไว้นะครับปตทอาจจะโค้งลงมาก็ได้นะครับ ลองดูอ่าอย่าง KBANK เนี่ยอ่าไอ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 ตอนที่กระโดดลงมาเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เพิ่งมารู้ตอนน่าจะวันนี้มั้งสี่วันให้หลังเออน่าจะเป็นผลประกอบการใช่ป่ะ volume เยอะเลยนะ ลงอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อย work ดูนะครับอ่าให้ดู KBANK อยากให้ลองให้ดู week นะครับ week กับ KBANK ยังโอเคนะ แต่ในใน day อะใน day เนี่ยโหขึ้นมาวันนี้ถ้าวันนี้เป็นแท่งเขียวเนี่ยจะสวยงามมาก แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มชักจะทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้นะ แล้วในในร้อยยี่สิบนาทีเริ่มจะลงมาแล้วอ่ามันเคยมีคนถามนะครับว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยใช้ยังไงอ่าผมให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่ได้ดูนะ Overbought Oversold นะ อยู่ในอาดูดูนี้นะครับกรอบบนเนี่ย คุณเห็นไหมเจ็ดสิบจะต้องลง ใช่มันจะต้องลง ต้องเป็นจะต้องย่อ แล้วมันย่อแล้วไปไหน ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยไม่ดีนึกออกไหมครับ แต่ถ้าย่อลงมาที่เส้นห้าสิบเด้งใหม่ๆนึกออกไหมครับ ถ้ามันอยู่ในกรอบบนนานๆดี กรอบล่างไม่ดี อย่าไปคิดว่าลงมาสามสิบจะต้องซื้อไม่ใช่นะครับ ซื้อเนี่ยมันเพื่อเด้ง คุณไม่มีทางหรอก ถ้าณเวลานี้แล้วกันสามตุลาเนี่ย อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ มันเด้งเนี่ยเด้งจริงไหม ถ้ามันเบรกไปได้แรงๆเนี่ย แล้วมันไปอยู่กรอบบนนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบลดขึ้นไปเก้าบาท แล้วมันลงมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดูไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นไปกรอบบนเลย ขึ้นไปแค่ทะลุห้าสิบไปนิดเดียวเอง นึกออกไหมครับ แล้วพอครั้งต่อไปมันก็ขึ้นไปนิดเดียวเหมือนกัน แล้วก็ลง อย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีมันต้องเหมือนแท่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมขึ้นไปอยู่ข้างบน นานๆ แล้วคุณดูร้อยยี่สิบนาทีนะ สังเกตไหม มันขึ้นมาตั้งแต่เนี่ยสิบสามธันวาที่ผ่านมานะ แล้วอยู่ oversold overbought ตลอดเลยนะครับ ลงไหมครับ ไม่ลง แสดงว่ามันเป็นการมีแรงซื้อมหาศาล ลงมาใกล้ๆเส้นห้าสิบก็เด้งใหม่เด้งใหม่ แล้วพอมันทะลุลงห้าสิบลงมาเงี้ย ก็ถือว่าแย่ถ้าเทรนเปลี่ยน แต่จริงๆอ่ะมันมันมี overlap นะ มันไม่จำเป็นต้องทะลุปุ๊บ คุณขายปุ๊บ หรือคุณจะ short มัน ทุกอย่างเนี่ยในโลกนี้มัน มันมีผิดอ่ะผิดพลาดได้แต่ถ้าเปิดมาอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่หน้าจอเนี่ยคุณต้องขายนะครับตรงเนี้ยอย่ามาคิดว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีโอ้โห oversold oversold ไปแล้วแล้วลงมาไงเปิดมาถึงนี่สี่เจ็ดลงมาอีกได้หลายห้าบาทกว่าๆนะครับห้าบาทเต็มๆแล้วตอนนี้ปิด gap ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านธรรมดาธรรมชาติของมันเดี๋ยววันหลังจะพูดถึง อาร์ เอส ไอ แล้วกันว่า เออผมไม่ได้ใช้เหมือนที่คนเขาใช้อะที่คนเขียนหนังสือ overbought oversold อันนั้นนะดูไว้เฉยๆอะ overbought เรารู้โอเคเราขายแล้วเราต้องมาซื้อกลับคืนนึกออกไหมครับ oversold เราขายเราซื้อ ประมาณผมว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละคุณก็ต้องขายแล้วแหละเพราะคุณไม่รู้ไงมันจะชนเส้นห้าสิบ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหรือเปล่า ถ้าดูอย่างนี้นะครับใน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  day เนี่ยตัวนี้ผมผมคิดว่าผมไม่เอานะ KBANK ละไว้ก่อนถึงแม้วีมันจะดูดีผมจะรอให้มันมียืนกรอบบนนานๆก่อนอาจจะซื้อแพงอาจจะซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรเงี้ยนะครับ ใน week เนี่ยลงมาพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะไม่รอด อีกทีนึงนะแต่วันนี้ volume มันไม่เยอะไงแต่ข้อเสียคือมันกินแท่งนี้ไปแล้วอะ เขาเรียก engulfing อะไรมั้งไม่ไม่ไม่แน่ใจนะมันมันมีชื่อเฉพาะของมันอะแท่งเทียน ตัวนี้ก็ถ้าถามว่าปตทชอบตัวไหน ผมว่าปตทยังดูดีกว่านะมันยังไม่โค้งลงอ่ะอันนี้มันกำลังเด้งแล้วจะจะลงต่อหรือเปล่าอ่ามาดู EA แล้วกัน จำได้ไหมครับเมื่อ เดือนหนึ่ง ผมบอกว่าเนี่ยผม short ทีเฟกแล้วผมก็ไปปิดแถวๆเนี่ย นะครับที่ผมบอกเออปิดหมูป่ะจำไม่ได้แล้วน่าจะยี่สิบยี่สิบกว่าวันก่อนมั้งสามอาทิตย์ตอนเนี้ย อ่าเริ่มเริ่มกลับมามองนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้กลับมาว่าจะ short เพิ่มนะ ก็คือสัญญาปิดน่าจะปิดแถวๆนี้มั้งปิดที่ผมบอกว่าผมปิดหมู เออแล้วมันดูมันจะเด้งแต่มันไม่เด้งนะลงมาจะเท่าไหร่นะแปดสิบเก้าโอ้สามบาทเนี่ย อันเนี้ยลองดูว่ามันจะเด้งไหมแต่ตอนเนี้ยผมว่าไม่น่า short แล้วนะครับ ถึงแม้มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่จำไว้นะครับมันเขาเรียกเปรียบอะไร อาร์ เอส ไอ เนี่ยตรงนี้มันอยู่เรียกพุทธตรงนี้เป็นผิวน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกัน สมมติแม่น้ำเจ้าพระยาลึกหนึ่งร้อยเมตรห้าสิบเมตรถูกไหมครับ จากห้าสิบลงมาเป็นศูนย์เนี่ยแล้วข้างบนมันก็มันมีเพดานแล้วกันมันมีหลังคาก็เป็นร้อย อันนี้เหมือนเป็นคนไปนอนอยู่งูก็ได้ไปนอนงูเหลือมนอนอยู่อนาคอนด้าอะไรก็แล้วแต่ไปนอนอยู่ใต้ นานๆอ่ะคุณไปนอนนานๆเนี่ยมันก็หมดแรงนึกออกไหมครับเรี่ยวแรงก็ไม่มี เนี่ยจะมีคนชอบถามว่าเฮ้ยมัน oversold นะ ใช่มัน oversold แล้วมันรู้ได้ไงจะขึ้น มันยังไม่ได้ผมบอกว่าจะขึ้นเลยนอกจากมัน break trend line ไปก่อนแล้ว volume มาเนี่ยค่อยดูถ้าอย่างเงี้ยอีลอบเนี่ยนะครับมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆแต่ตรงนี้มันเริ่มมีการเปรียบเทียบนะครับ อ่ามันเกิด oversold เล็กๆไอ้ divergence เล็กๆนะ convergence divergence convergence bullish convergence แต่ยัง ลงมาขนาดนี้นะผมไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นเร็วๆนี้แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ให้เลือกระหว่าง ซื้อกับขายนะ หรือ short long กับ short แล้วกันผมเลือกที่จะรอดูแต่ผมเน้นไปทาง เด้งมากกว่านะ มาดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับ สัมผัส oversold กี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง สอง ในรอบ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ห้าหก ครั้งแล้วนะครับ นี่ด้วย เนี่ยในกรอบเนี่ยหกครั้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้ง ในช่วงเวลาแค่เดือนเดียวอะ oversold เป็นไงอะเด้งไหมตรงนี้ oversold เด้งไหมไม่เด้งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบจำไว้นะครับ ไม่ ยิ่งอยู่ข้างล่างนานๆยิ่งไม่ดีตอนเนี้ย ตอนนี้มันเริ่มทำตัวดีนะครับ มันเด้งขึ้นไปชนห้าสิบนึกออกไหมครับ แต่สมัยก่อนมันจะไม่มีห้าสิบเลย ตอนนี้โอเคคราวนี้ถ้าผ่านไปได้ ผมอาจจะซื้อตามใช้ร้อยยี่สิบนาทีในการซื้อ แต่ตอนนี้รอดูไว้ก่อน ถ้าถามตอนนี้คุณเล่น KBANK เล่น PTT ก็ยังดีกว่านะ มาดู MTC อ่า MTC เนี่ย วันนี้ลงมาในกรอบล่าง วันนี้ตั้งรับไว้ตรงนี้นะครับสามหกสองห้า ไม่ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ในกรอบเนี่ยใน เส้นแกนขนานสามเจ็ดผมตั้งสามเจ็ด สามเจ็ดสองห้า มันไม่ลงมาไม่เป็นไรนะครับ รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าพรุ่งนี้ลงมาถึงพอ volume ผมอาจจะ ถอน ลงไปสามหกสองห้าก็ได้ ถามว่าแล้วเนี่ยข้อเสียคือไอ้ใส่มันต่ำกว่าห้าสิบละตอนนี้เราเริ่มมองดูไม่ดีแล้วครับ เริ่มดูไม่ดีแล้วนะ แต่ใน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  week เนี่ยไอ้ในสองชั่วโมงเนี่ยลงมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคมนะครับ อืม ผมว่าใน ในสองชั่วโมงเนี่ยไม่ดีเป็น bearish แต่ใน day เนี่ย ยังโอเคอยู่ก้ำกึ่งอยู่ อาร์ เอส ไอ ดูเริ่มไม่ดี แต่ในช่องกรอบ Channel อ่ะยังโอเคนะอยู่ในกรอบได้ ทะลุลงมานี่ผมว่าแย่เลยนะ ถ้าทะลุลงมาเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมา อย่างเงี้ยว่ามันเป็นกรอบไหน มันเป็นทางทฤษฎีอ่ะ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเลื่อนให้เลื่อนจับแล้วล่าลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องดูแล้วกัน เราดูว่ามันจะหลุดไหมแนวแนวรับก็มีสามหกสองห้าอะไรเงี้ย ต่ำสุดไม่ควรเกินสามสาม สามสอง เจ็ดห้าอะไรเงี้ยนะครับ รอดูแล้วกันตอนนี้ก็ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ แต่มาดูเนี่ยไอ้ที่ที่หนักใจนะครับโป BANPU นะครับ เนี่ยมันมาอยู่ในกรอบเนี่ย เนี่ยพอดีนะครับ ในกรอบเนี่ยสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ตีว่าสิบสองบาทถ้วนๆบวกลบ ตอนนี้นะครับ ลงมาแล้วแล้วดูดีไหม ชักจะยังไงยังไงนะ volume เริ่มมา ก็จะมีคนถามแหละวันนี้ ก็มีคนถามว่า เฮ้ย มันอยู่ในเขต oversold ก็ใช่ เราคิดว่าจะเด้งไหมล่ะ ผมไม่รู้นะครับ แต่เป็นผมผมไม่ยุ่ง ถ้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วมา volume ก็พอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมาก ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ใน day เนี่ย อาจจะพร้อมที่จะเด้งได้ แต่ผมไม่คิดว่าจะเด้งไปได้ไกลนะ ถ้าคุณจะซื้อคุณเด้งไป เนี่ยก็คือแนวต้านอย่างเงี้ย สิบสองเจ็ด คุณได้คุณได้เป็นเทพเลย คุณซื้อได้ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ คุณขายได้สอง สิบสองบาทเจ็ด ก็คือ แปดสิบ ตังค์ มันไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าคุณได้เทพขนาดนั้น แต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย ผมว่า มันไม่แน่นะ มันลงไปอีกบาทหนึ่งเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะเนี่ย เนี่ย ต่ำสุด เก้าบาทเจ็ดสิบ ที่จำไม่ผิดนะ ที่เคยบอก นี่เนี่ย เก้าบาทหกสิบ ไม่ใช่เจ็ดสิบนะครับ ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ไปเด็ดขาดเลยนะ จริงๆตรงนี้ก็ห้ามหลุดนะครับ สิบบาทยี่สิบ สิบบาทสามสิบเงี้ย ไม่ผมว่า เอ่อ ก็รอไปก่อนละกัน อันนี้ผมยังไม่ ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ สิบสองบาทเจ็ดสิบ เราค่อย ก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะของพวกนี้ ผมว่า ช้าๆ ผมว่า ภาพโดยรวมเทคนิคมันไม่ค่อยดี มัน มันไม่ดีมากๆ แล้วไอ้ถ่านหินโลกมันลงเยอะนะครับ ลองไปดูใน TradingView อ่ะ ลอง ลองเช็คดูนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอก เพราะว่ามัน delay delay นานเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะ delay โคตรนานนะครับ หลายเป็น ผมว่าจะครึ่งวันวันหนึ่งเลยมั้ง มันจะอัปเดตตอนหกโมงเช้าถ้าจำไม่ผิดนะ มาดู MAKRO ตัวเนี้ย อ่า หุ้นอย่างเงี้ย โอ้โห พร้อมที่จะซื้อเลยนะครับ ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเนี้ยดูดีสุดนะ ตั้งแต่ปตท KBANK EA MTC BANPU เงี้ย ดูนะครับ นี่มันเป็นขาขึ้นชัดๆอ่ะ คุณเล่นยังไง ถ้ามันไม่มีข่าวร้ายจริงๆอ่ะ มันไม่ตายหรอก นึกออกไหมครับ มันไม่ มันไม่ลงหนักหรอก คือมัน มันผ่านการเพิ่มทุนการผ่านเรื่องเลวร้ายมาหมดแล้วอ่ะ นึกออกไหมครับ ตรงเนี้ย เนี่ย สี่สิบบาทเป็นแนวต้าน แล้วแนวรับ ที่ห้ามหลุด ประมาณนี้นะครับ ผมก็กะอาจจะกลับมาซื้อก็ได้ สี่สิบ บาท แต่ลองดูก่อนนะครับ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมันดูไม่ดีนะครับ มันเริ่มลงหลุดมาแล้ว พรุ่งนี้ถ้าเด้งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะ สี่สองห้าศูนย์ ถ้าไม่ผ่านตรงแถวๆเนี้ย สี่สองเจ็ดห้า เนี่ย ยังไงก็ไม่รอดนะ เดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวมันจะพอมันลงมาปุ๊บมันจะดึงในของเดย์ลงมาด้วยนะ ถามว่าวีคสวยไหม วีคสวยนะครับ เคยพูดไป ผมพูดไปครั้งหลังสุดเนี่ย ภายในเดือนหนึ่งผมทำไปสาม สอง สองสามครั้ง มีBANPUทุกครั้ง ไอ้ MAKRO ทุกครั้งที่ผมบอกว่า ตอนเนี้ยหุ้นที่ต้องมีคือตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวใหญ่ๆ ตัวอื่นดูไม่ดี DELTA ด้วยนะครับ DELTA เล่นไปเถอะ แต่ก็ระวังไว้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยดูที่วีคสวยไหม อย่างสวยนะครับ เบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะ สี่สามนะ ชนแนวต้าน สี่สามเจ็ดห้า สี่สี่ บาทเนี่ย ก็อาจจะไป ห้าสิบ เลยเลยได้เลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีดูไม่ค่อยดี เพราะหลุดตรงนี้มาแล้ว สิบสี่ สิบเอ็ดห้าศูนย์ ผมว่า สี่สิบ ถ้าได้ได้เจอนะ ถ้าเจอก็ซื้อไปเถอะนะครับ ผมว่ายังดีกว่าตัวอื่น ไปดู TLI อ่า ตรงนี้มีคนพอดีมีคนถามมา อันนี้นะครับ มีคนเขาบอกว่ามันเกิด divergence ใช่ไหม bullish convergence ใช่ แต่เรายังไม่รู้นะไอ้แท่งนี้มันจะจบเมื่อไหร่นะ ถ้ามันพรุ่งนี้มันลงมาสักสิบสองบาท ผมว่ามันก็ไม่เกิดหรอกมันคงลง ลง ถ้าลงมาอีกบาทหนึ่งเลยนะ ก็ ก็อาจจะเกิดอยู่นะ bullish convergence เพราะว่าอันนี้มันลึกเหลือเกินนะ ประมาณสิบแปด ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ สามสิบ แต่คุณแน่ใจได้ไงว่ามันจบแค่นี้ พรุ่งนี้ไม่มีแดงต่อ นึกออกไหมครับ แต่ถามว่าอย่างเงี้ยโอเค น่าซื้อไหม เพราะมันอยู่ในโซนต่ำ น่าซื้อนะ ถ้าดูจาก เอส ไอ แต่ถ้าดูจาก pattern มันนะมันหลุด low มาเงี้ย เนี่ย สิบสี่บาทสี่สิบ เป็น low เก่าของเขาเนี่ย แล้วมันหลุดลงมาแล้วนะครับ บาทหนึ่ง ถ้าจะให้ดีนะ คุณรอ คุณซื้อไปหนึ่งก็ได้นะ พรุ่งนี้ถ้าจะอยากจะซื้อจริงๆ ซื้อไปเถอะ เพราะหุ้นมันก็ดีอ่ะ เขาว่าดีนะ ผมก็ไม่รู้มันดีจริงมั้ย ผมก็ไม่เคยอ่าน มันเข้ามาเท่าไหร่นะ สิบแปดบาทป่ะ เออ มันดีจริงมันคงไม่ลงมัน ผมก็ไม่รู้ว่า ก็ที่ผมเคยพูดไปอีกทีหนึ่งนะ จำได้ไหมฮะตัวเนี้ย โอ้ หุ้นก่อตั้งมา สี่สิบห้าสิบ ปี แล้วไม่ขาย ไอ พี โอ ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อนวะ ยี่สิบ ปีก่อน มาขายตอนนี้วะ นึกออกไหมครับ ตรรกะ ถ้ามัน มันดีจริงอ่ะ คุณจะมาขายเลยตอนนี้อ่ะ จนเขา แทบ ทุกตัวในประเทศไทยแทบจะ ไอ พี โอ ไปหมดแล้ว ไม่มีบริษัทไหนที่ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ที่ยังเหลืออยู่นะ นอกจากจะ spin-off แตกบริษัทออกมาเงี้ย แยกบริษัท อันนี้มันดั้งเดิมใช่ไหม ของตระกูลอะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้เราพูดนะครับ เราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่ไปอ่านงบการเงินแล้วรู้ว่า มันดีไม่ดี อนาคตมันจะดียังไง แต่บริษัทพวกนี้มันไม่เจ๊งหรอก ถ้ามันไม่ทำอะไรผิดพลาดนะครับ หรือมีการโกงกันอะไรอย่างเงี้ย แบบบริษัทประกันนะ คุณดูดิ เอ เอ มันโอ้โห F W F W D ป่ะ เออ ของ ไอ เอ็น จี นั่นน่ะ ก็ กำไรมหาศาลนะ อืม นี่นะครับ ก็ลองซื้อไปให้ดีๆ ต้องขึ้นไปยืนกรอบบนให้ได้ สิบสี่บาทสี่สิบ ถามว่า เด้งไหม ไม่รู้นะครับ มันจะเด้งไม่เด้ง พูดไม่ได้จริงๆ แต่ทรงมันไม่สวย แต่ เอส ไอ มันโอเคนะ ก็ต้องแยกกันแล้วกันว่า เนี่ย แล้วคุณจะตี trend line ก็ได้อย่างเงี้ย มันก็น่าจะอันเดียวกันนะ สิบสี่บาทสี่สิบ ประมาณนี้เห็นไหม มันมาเจอกันไม่ ใกล้เคียงนะครับ อ่า ต่ำกว่าหน่อย สิบสี่ อันนี้ถ้า ถ้า break trend line ก็ประมาณ สิบสี่บาท ยี่สิบ สามสิบ รอดูแล้วกัน อันนี้ผมว่าก็ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรมาดู DELTA นะครับ DELTA เป็นยังไงนะ มีตีสองเส้นนะ เส้นอันนี้ก็มันเปลี่ยนความชันก็ต้องตีใหม่ ถามว่าเล่นได้ไหมได้นะครับ เล่นไปเถอะ แต่ต้องระวังนะครับ หลุดตรงนี้เลิก นี่นะครับ เจ็ดเก้าสี่ นะครับ ประมาณนี้นะ หมูร้อยหนึ่ง <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะ มีคนถามมาเล่น ทีเฟก ไอ้ได้เล่นตัว Index Future ของ DELTA บางทีมันมีค่าพรีเมียม มันมี discount อะไรของมันอะมีอยู่ช่วงหนึ่งมัน โอ้โหมัน discount ไปห้าสิบบาทมันก็เล่นยังไงช่วงนี้กลับมายังไม่รู้นะ ช่วงก่อนหน้านั้นก็กลับมาแล้ว แต่เพียงแต่ volume มันยังน้อยนะครับวันหนึ่งสองร้อยสัญญานี่เองไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรผมว่า เล่น ที เฟก ดีกว่านะ อืมมัน volume มันน้อยเกินไปอ่ะตัวที่เล่นได้อ่ะมันก็เป็น ดับเบิลยู เอช เอ อย่างเงี้ย True เงี้ย volume เยอะแต่มันตัวมันเล็กไงนึกออกไหมครับไม่รู้จะเล่นมันทำไมอ่ะ เราเล่นเฉพาะพวกเนี้ยไอ้พวก True ดับเบิลยู เอช เอ อ่ะเล่นตอน short ไงคิดว่ามันเป็นขาลงเราก็จะ short เพราะ volume มันมันเยอะพอใช้ได้เลย ตัวที่ผมชอบอ่ะ เอส ซี ซี อย่างเงี้ยโอ้วันละสิบสัญญา Advance บางวันก็เยอะเคยซื้อ ล่าสุดซื้อ MTC short ไปอืมไม่ได้มันไม่ได้กำไรไม่ได้ขาดทุนในตอนปิดอ่ะ ปิดแล้วมันปิดไม่ได้นะครับ <laughs> เออก็เลยกำไรหดไปดีมันรู้สึกจะเท่าทุนมั้งไม้ ไม้หนึ่ง กำไรอีกไม้หนึ่ง ไม่ละขี้เกียจรอเลยปิดไปเลยกระโดดฟันหลอ ก็ อืมพูดยากนะมีอยู่บางทีมันก็ volume มันเยอะ บางทีก็น้อยอันนี้นะครับลองดูใน day เนี่ยผมว่ามันก็คงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ แต่ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่ดูสังเกตไหมข้อสังเกต volume มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ไม่ค่อยดีอะไร ใน week คุณเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมไหมครับตอนนั้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเองเป็นไงครับ อาร์ เอส ไอ อยู่กรอบบนไหม oversold ไหมแล้วมันลงไหมครับลงมาแล้วพักฐานไปต่อเนี่ยอย่างเงี้ยหุ้นดีนะครับ จำไว้นะครับไม่ใช่ว่า oversold ขาย ขายแล้วคุณต้องมารับคืนที่เส้นห้าสิบ จำว่าในกรอบเนี้ย เนี่ยลงมาห้าสิบเห็นไหมครับเป็นเป็นหุ้นที่ตัวใหญ่ๆที่ผมบอกเหมือน เอส ซี ซี กับพวกเนี้ย มันจะลงประมาณห้าสิบบวกลบนิดหน่อยไงสองสาม สองสามจุดเท่านั้นเองแล้วก็ขึ้นใหม่ๆแต่ถ้าคุณไปดู overlap ในหุ้นตัวเล็กๆอ่าตัวไหนดีอะ เอา KBANK ก็ได้มันก็ไม่ได้เล็กนี่หว่า BANPU สังเกตไหม overlap มันจะมันจะกว้างกว่านี่ ชนบางทีก็ชนเป๊ะเลย เนี่ยมันจะมีช่องว่างเพราะว่าหุ้นราคามันเล็กเวลามันเปลี่ยนทีหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะเปลี่ยนเยอะแต่หุ้นเนี่ยเปลี่ยนช่องหนึ่งเนี่ย DELTA เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เปลี่ยนไงนึกออกไหมครับเพราะแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ก็ทำให้พวกนี้มัน smooth ไงเหมือนบางคนก็บอกให้ใช้ค่า อี เอ็ม เอ ใหญ่ๆ เช่น สามสิบ สี่สิบ ไม่ใช่ใช้ อี เอ็ม เอ สิบ อย่างเงี้ย สิบนี่เปลี่ยนวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบนะหักหัวขึ้นหักหัวลง มาดู CBG CBG สวยไหมสวยตรงนี้แล้วครับเคยบอกไปแล้วสี่วันที่ ตุลา เก้าสิบบาท เนี่ยพอเบรกตรงเนี้ยเจ๋งมากเลยแล้วลงมาสัมผัสเนี่ยดูดิครับ เป็นไงสัมผัสประมาณใกล้เคียงเลยนะ แล้วถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ก็จะวิ่งเลยนะครับ ร้อยห้า ไม่รู้ดิครับมันอ่านที่มาเนี่ยข่าวผมอ่านเมื่อ สองวันก่อนใช่ไหมที่เขาจะทำเหล้าไม่รู้ไม่ไม่รู้นะครับข่าวมันออกมานานยังแต่เพิ่งไม่เห็นข่าว เออก็ดีนะก็ทำ แต่ผมไม่ได้กินไงแต่ผมคิดว่า เขาคุยกันว่ามันจะสู้ได้ไหมไม่รู้ดิครับ นะจะสู้ไอ้พวกเออเบียร์ เบียร์สิงห์กับเบียร์ช้างใช่ไหม ก็ไม่แน่นะเขาก็มีฝีมือนะครับไม่ได้จะทำคาราบาวแดงมาได้ขนาดนี้ เออขนาดพี่ไอ้บอกว่าจะไม่ อะไรนะพวก กระทิงแดงพวกลิโพเป็นเรื่องไร้สาระที่สมัยก่อนตัวเองก็ทำเอง <laughs> เออ นี่นะครับใน ใน day โอเคถ้าขึ้นได้ดีแต่ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยก็เริ่มสวยแล้วนะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาแล้วนะครับ ถามว่าเรารอแค่ volume นั่นเองนะครับถ้ามันจะขึ้นต่อไป แต่คุณดูหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมันค่อนข้างจะสวิงนะครับจะไม่มียืนกรอบบนนานๆอย่างเงี้ยแสดงว่า มันกำลัง พักฐานหรือ อาจจะเรียกบางคนอาจจะบอกว่าเก็บของหรือทำอะไรบางอย่างอยู่สังเกตไหมครับพอลงมาปุ๊บขึ้นสุดลงสุดในหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าตัวอื่นๆมันจะไม่ลงไงมันจะลงอยู่แค่นี้อันเนี้ยกรอบเขากว้างเหลือเกินนะ นี่ครับลงมาตลอดถ้าคุณดู DELTA ก็ได้เห็นไหม พอขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ลงมันต่ำข้างโซนล่างนะครับใต้น้ำเลยนะอยู่เหนือน้ำตลอด อ่านี่ก็จะเป็น ลิขสิทธิ์เฉพาะเฉพาะนะหุ้นแต่ละตัวก็จะมี พฤติกรรมของเจ้าไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเขา บางตัวก็จะไม่มี เป็นแบบแล้วน้ำวอล์กไปเลยนะครับบางทีเอาเจ้าคนนู้นเมียคนนี้มาเฉพาะกิจมาทำ กราฟมันก็เลยไม่เหมือนกันนะครับยิ่งตัวเล็กๆเนี่ยคือตัวต่ำห้าสิบตังค์เนี่ยอย่างที่นึกออกไหมครับห้าสิบตังค์เนี่ยเวลาเปลี่ยนช่องหนึ่งก็ต้อง สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เอ๊ะ สองเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมถ้ายี่สิบห้าตังค์ช่องหนึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคุณไม่คิดเหรอ ไอ เอส ไอ มันจะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจะมหาศาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณเล่นเปลี่ยนทีนึง สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่น้อยนะ คุณฝากธนาคารยังได้เปอร์เซ็นต์กว่าไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งปีนะอันนี้วันเดียวคุณเปลี่ยน สี่เปอร์เซ็นต์ อ่าอยากให้ดู week ละกัน CBG จน เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมัน สวยนะมีสามตัวที่ DELTA คาราบาวแล้วก็ MAKRO นะครับที่สวยๆ EA ก็ ใน week ยังดีดูดีอยู่นะครับเป็นแต่ใน day มันลงมาเยอะ เนี่ย แนวต้านใหญ่เขาอยู่ตรงนี้นะคาราบาวกรุ๊ปหนึ่งร้อยสิบสี่ ถ้ารู้ได้ก็สบายนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังไง ก็เวลาเล่นก็เล่นหุ้นเนี่ยโอ้ โอ้เนี่ยดูด้วยตามันเบรกจริงๆเลยนะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ยผมว่าในกรอบเนี่ย รอวันระเบิดเท่านั้นเอง แต่ไม่รู้นะอย่าไปสนใจมันมากว่า มันขึ้นมาเพราะ ไอ้ข่าวนี่มันจะทำเล่านะอันนี้อย่าไป สนใจมันมากนะ เวลาคุณอ่านข่าวคุณก็อ่านไปนะครับแต่อย่ามาวิเคราะห์ของหุ้นเลยผมว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกันนะเพราะเจ้าเขารู้มันเป็นชาติแล้วเขาจะทำอ่ะ เผลอๆรู้มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วหรือต้นปีที่แล้วแล้วด้วย มันข่าวมันก็ออกมาแค่ วันเวลานะเท่านั้นเองที่เขาจะออกบังคับให้ออกมานะครับ เขาออกมาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ทำก็ได้นะอาจจะเป็นปีปลายปีหน้าก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่ามันยังไงแต่ผมรู้ทำเขาจะทำไง โอเคอันนี้ก็ โชคดีแล้วกันอันนี้ก็ถ้าว่างก็จะทำต่อไป พรุ่งนี้อาจจะได้ได้ทำนะนะว่าเริ่มว่างแล้ว ก็โอเคแล้วกันระวังไว้ให้ดีนะครับมีเงินสดเหลือไว้บ้างนะอย่าไป เทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันยังดูดีกว่าจริงแต่ถ้าพรุ่งนี้ลงสักสิบจุดเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับแล้ววอลลุ่มมาอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันโอเคโชคดีนะครับขอบคุณ